ขณะนี้ หมาที่ชื่อปัก กับแมว กับแมวที่ชื่ออะไรนะ แมว แมวชื่อกี้ กำลังหยอกล้อ เกิดความวิปริตทางเพศ ซึ่งปักนี่ก็เป็นหนุ่มแล้ว
ทุบออกมาได้ต้องเอาทุบลูกมันก็ทุบมา
มีความพิศวาสกับกี้ซึ่งเป็นแมว ซึ่ง
น้ำมันแม่นแต่ มันเกินไหล
ปักก็เป็นหนุ่ม
อ๋อโอ้อย่าง
โต
ออกไปก่อน
ใหญ่แล้ว
น้ำบ่ออก เออเออนั่นนะเขาแยกไปอ๋อโอ้ อ๋อแยกไหลนั่นนะนี่นะมันนะเออนี่นะ ได้ได้แยกได้ปะเนี่ยเอาแต้มเลยปะเนี่ย นี่นะนี่นะ กันถ้าแต้มมา แต้มไปทำไปล้อม ทำโมยูทำกันหลงทำโมแต้ม ดึงมาให้มันแน่นแล้วก็มันขัน
กี้ก็เป็นรู้เห็นเป็นใจ ให้ปัก ประเล้าประโลม กี้ก็ไม่ยอมหนี ปักก็มีความพิศวาสกี้มาก ซึ่งเป็น ซึ่ง ปักเป็นหมาตัวเดียว ไม่มีเพื่อน กี้ก็เป็นแมวตัวเดียวไม่มีเพื่อน
ล่างสองตัว มันติดอะชอบอะไร ลงมาติดอย่าง แรงโมยู บ่ต้องใช้หรอกมั้งล่าง ขอบเนื้อ มันสอดอะไรได้มันติดกับฟานลมเลยตะขอสอดอะไรเลยอ่ะ ลงเลยอ่ะ
ขอแก้มติดเลยต่อมาเลยเจ้าอ่ะ ต่อมาเลยขอ ต่อมาเลย ต่อแล้วก็เอาไฟตัก